สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านเขานมนาง ดิฉันนางสาวจริญญาหมีแสง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และรายวิชาสังคมศึกษา
ห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้แบ่งการบริหารจัดการชั้นเรียนออกเป็น ห้า ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านกายภาพห้องเรียน ได้มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดมุมความรู้ในกลุ่มสาระวิชาต่างๆ จัดทำป้ายนิเทศ มีมุมสื่อการสอน สื่อนวัตกรรม และอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของนักเรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอยู่ในสภาพแข็งแรง ด้านที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ในการจัดการเรียนการสอน ครูเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเน้นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ใช้สื่อการสอนและนวัตกรรม เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการร่วมมือระหว่างผู้เรียนด้วยกัน มีกระบวนการและกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยการพูด การเขียน การอภิปราย มีการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านที่ สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน เน้นการจัดการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะด้านการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะการแก้ปัญหา นักเรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ ค้นคว้ารวบรวมข้อมูล แก้ปัญหาจากสถานการณ์จริง ได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม การเรียนรู้ด้วยตนเอง
ลมตกเป็นลมที่เกิดในเวลากลางคืน เป็นลมที่พัดจากบกออกสู่ทะเล เกิดจากการที่อากาศเย็นจากบกจมตัวลง และก็เข้าไปแทนที่อากาศร้อน
ด้านที่ สี่ ด้านคุณภาพการบริหารจัดการ ผู้บริหารให้ความสนับสนุน ส่งเสริม สร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่คุณครู และนักเรียนอยู่เสมอ มีการนิเทศภายใน และนิเทศติดตาม อย่างต่อเนื่อง พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางอาชีพ ด้านที่ ห้า ด้านคุณภาพผู้สนับสนุน และการมีส่วนร่วม คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการระดมทรัพยากรเพื่อสถานศึกษา ทั้งนี้ยังมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของนักเรียน เช่น กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน
ให้จำได้นะคะครูมีกรอนที่ให้นักเรียนท่องตามและจะได้จำได้ค่ะพุธ พุธ ศุกร์ ศุกร์ ดี ดี เป็น เป็น สีโลก สีโลก อังคารโยก อังคารโยก พฤหัสเย่ พฤหัสเย่ มาเขกเสา มาเขกเสา ยูเรนัส ยูเรนัส เนปจูน เนปจูน อุ่นไม่เบา อุ่นไม่เบา พลูโตเศร้า พลูโตเศร้า เพราะห่างจาก เพราะห่างจาก ใครเอ่ย ใครเอ่ย รอบเลยค่ะลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกันก็คืออุณหภูมิต่ำไปหาอุณหภูมิสูงนะคะอันนี้คือการเกิดลมนะนักเรียนดูภาพที่ครูมาให้ดูนะคะ อันนี้คือการเกิดลมนะคะบริเวณทะเลอากาศจะเป็นยังไงคะเย็นอุณหภูมิต่ำใช่ไหมก็จะพัดเข้าไปแทนที่บนบกที่อากาศเป็นไงคะร้อนอุณหภูมิสูงพออากาศเย็นเข้าไปแทนที่อุณหภูมิสูงแล้วอุณหภูมิสูงก็เกิดการเลยคะลอยตัวขึ้น
ลมทะเล จะเป็นอากาศร้อนลอยตัวขึ้น แล้วอากาศเย็นจะจมตัวลง อากาศเย็นจะอยู่เหนือพื้น น้ำพัดเข้ามาแทนที่ ลมทะเลเกิดในเวลากลางวันพัดจากทะเลไปฝั่ง เป็นเวลาที่ชาวประมงจะกลับเข้าฝั่ง